นะครับ หน่วยงานของรัฐนะครับ มันทำให้หน่วยงานรัฐเสียหายกันนะครับเห็นไหมล่ะ นะมันก็กล่าวหาว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ ไม่ <coughs> นะครับมาตรฐานไม่ดีนะครับไม่มีมาตรฐานเดียวกันนะครับได้ตัดบ้านผมมันก็ตัดคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> เขาเรียกว่าพวกนี้ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่น่า มันสร้างความเสียหายกับหน่วยงานของรัฐนะครับ ที่มันพูดไปน่ะเพราะมันไม่รู้นะครับมันไม่รู้กฎระเบียบนะครับมันไม่รู้อะไรมันพูดทำให้คนเขาเข้าใจผิดหน่วยงานของรัฐต่างๆไอ้จำเลยนี่ นะครับนี่แหละนะครับมันพยายามสร้างประเด็นนะครับต่างๆขึ้นมานะครับทำให้คนเขาเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับนโยบายของรัฐข้อบังคับของรัฐหน่วยงานของรัฐนะครับ เห็นไหมอย่างในหมู่บ้านเขากับกรมทางหลวงนะเห็นไหมเขามีข้อผูกทะสัญญากันอยู่เขาเรียกว่าอนุโลมนะครับมันไม่เข้าใจหรอกนะครับ ไอ้จำเลยมันไม่เข้าใจหรอกนะครับมันไม่เข้าใจ นะมันไม่เข้าใจนะครับ มันเคยอยู่กับนะมันเคยมีทนายมาหลายคนก็จริงนะครับทนายแต่ละคนก็โดนมันตำหนิติเตียนแล้วก็โดนด่าโดนไล่ไปหมดแล้ว นะครับเมื่อแม้แต่ทนายเนี่ยกับทนายคนล่าสุดนะหัวล้านเรียบมานั่นนะครับนั่นแหละนะครับมันก็ยังไล่ไม่ต้องมาแล้วนะมันบอกนะครับนะครับการน่ะพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าคนไม่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เขามองดูการมาแล้วไม่รู้ใครวางแผนกับมันถ้ามันทำตัวน่ารักนะครับไม่มีปัญหากับใครเนี่ยครับลุงมงคลคาดว่านะครับมันจะดูดีกว่านี้นะครับแล้วคดีของคดีตัวนี้นะครับ คดีของป่าไม้นี่นะอาจจะได้อนุโลมก็ได้อนุโลมตรงไหนนะครับอนุโลมตรงที่ว่าไม่อาจจะ ได้รับโทษน้อยนะครับอาจจะติดคุกสักปี2ปีอะไรอย่างนี้นะครับนะได้รับโทษน้อยแต่ต้องติดนะครับต้องติดนะครับไม่มีอุทธรณ์นะครับไม่มีอุทธรณ์นะครับคดีของจำเลยเนี่ยไม่มีอุทธรณ์นะครับ ไม่มีอุทธรณ์นะครับคดีของจำเลยไม่มีอุทธรณ์นะครับก็คือนะครับเขาเรียกว่านะครับประจักษ์พยานคาตา มีการอุทธรณ์นะครับนะครับไม่มีการต่อตัดสินแล้วก็จำคุกทันทีเลยนะครับไม่รอลงอาญาเลยนะครับเขาเรียกว่าคาหนังคาเขานะครับคาหนังคาเขามันก็เหมือนตากับยายอ่ะนะครับตากับยายนะครับคาหนังคาเขานะครับตรงนั้นแหละนะครับ มันเป็นปัญหาแล้วก็มันมีปัญหานะกันนะครับตรงนี้นะครับจำเลยอย่าคิดนะครับนะครับทุกวันนี้เห็นไหมที่จำเลยมันบวงสรวงอะไรของมันเนี่ยนะครับมันเพื่อเรียกยอดเรียกอะไรไม่รู้นะครับกับลูกกับหลานมันโน่นนะครับมันทำเผื่อลูกเผื่อหลานนะครับมันคิดว่า เพื่อทำไปแล้วนะครับมันจะได้นะครับรับโทษนะครับอาจจะนะครับมันขออย่างเดียวนะครับตรงนี้นะครับมันปรารถนานะครับขอให้เขารอลงอาญานะครับเหมือนคดีที่ผ่านมานี้นะครับนั่นนะก็ให้ศาลรอลงอาญานะครับมันคิดนะครับมันทำทุกวันเนี่ยนะครับมันคิดว่าขอให้รอลงอาญานะครับมันเชื่อไอ้นั่นนะครับไอ้มุทีอ่ะนะครับ เรารอลงอาญารอลงอาญาไอ้มุทีติดคุกไปแล้วนะไปเชื่อมันทำไมนะครับไอ้มุทีนะครับเนาะ นั่นแหละ ตรงนี้นะครับมันไม่ได้นะครับนะที่มันทำทุกวันนี้นะมันว่ามีสิ่งไม่ดีชั่วร้ายในกลุ่มของมันนะครับ เห็นไหมก็เพราะมันไม่ดีเองอะตัวพวกมันปฏิบัติไม่ดีเองแล้วมันไปโทษอย่างอื่นนะครับเขาเรียกว่าลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนะครับตัวเองทำตัวเองไม่ดีแล้วไปโทษคนอื่นว่าไม่ดีนะครับบอกว่าผีร้ายผีเรือนผีนะครับสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะครับมาสิงสถิตอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ของไม่มีจิตวิญญาณที่จริงนะครับไอ้พวกเองนั่นแหละเป็นสิงสถิตสิ่งชั่วร้ายก็พวกเองนั่นแหละสิ่งที่เป็นอัปมงคลก็พวกไอ้จันไรพวกนี้แหละมันไปสุมหัวกันอยู่แถวนั้นไงนะครับความจันไรมันก็เลยเกิดนะครับเห็นไหมล่ะความอัปมงคลมันก็เกิดขึ้น นะครับนั่นแหละตรงนั้นแหละ นะครับแต่ละคนเห็นไหมไปด่าเขาน่ะนะครับไปด่าน้าแตไอ้หมูตอนหาว่าเขาเป็นลูกทรพีแล้วตัวเองล่ะเห็นไหมเคยไปดูแลแม่ไหมล่ะไอ้หมูตอนในหมูสามชั้นนะครับแม่มันตายขี้ก้องหัวใจวายตายน่ะนะครับเคยไปเห็นอกเห็นใจแม่ไหมล่ะนะครับเคยได้ไปป้อนข้าวแม่ไหมล่ะนะครับที่แม่มันตายควรไปทวงหนี้นะครับใครจะไม่รู้นะครับ นะครับไปถามคนในหมู่บ้านมันที่นครปฐมอ่ะนะครับคนเขาสาปแช่งกันทั้งหมู่บ้านนะครับไอ้คนนี้นะครับน่ะจะบอกให้ นะครับเดี๋ยวต่อยแม่งเลยนะครับว่า อิ้วนะครับ